มันก็เป็นภาระ เป็นสิ่งที่จะต้อง ปรับปรุง จรรโลงรักษา ยิ่งเป็นสมภาร เจ้าอาวาส มักจะมีส่วน จะต้องเอาใจใส่ สัมภาระ ผู้ทำหน้าที่ ในการรับผิดชอบ ท่านมีวลีสั้นๆ เพื่อเป็นส่วนประกอบ ให้ได้มีส่วนนำมาไขควร ไต่ตองกันให้มันรอบคอบ ท่านให้ข้อมูลว่า ยากอะไร ไม่ยากเท่าปฏิสังขรณ์ ถอนอะไรไม่ยากเท่าถอนมณะ ละอะไรไม่ยากเท่าละกามคุณ บุญอะไรไม่ยิ่งใหญ่เท่าปัพพชา อันนี้ก็ต้อง ไข้ควรไต่ตองกัน กรรมยากมาจากความไม่พร้อม เหมือนกับเรากำลังน้อย ที่จะต้องไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มีน้ำหนัก มันเกิดความรู้สึกท้อแท้ท้อถอย แต่ก็ไม่ใช่เป็นของเหลือวิสัย เป็นสิ่งที่เรามีส่วนมีโอกาส ทำได้ ต้องอาศัยวิริยะธรรม ความภาคความเพียร ความเพียรความภาคความเพียรแบบการดำรงการเป็นอยู่ มันก็มีอุปสรรค เกี่ยวกับสภาพดินฟ้าอากาศบ้าง เกี่ยวกับสภาพสุขภาพทางด้านร่างกายบ้าง มันก็มีอุปสรรคอย่างนี้ แต่ถ้ามีความภาคความเพียร มีส่วนประกอบ มันก็ทำให้เกิดความรู้สึก ลุล่วงและได้รับความสำเร็จ ก็อาศัยความภาคความเพียร แต่ความเพียรในหลักที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของด้าน นามธรรม เราก็เรียกว่าประธาน ประธานคือความเพียร ความเพียรในสี่สถาน เพียรระวังไม่ให้บาปมันเกิดขึ้นในสันดาน และก็เพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว เพียรให้กุศล นั่นมีส่วน เกิดขึ้น และรักษากุศลนั้นให้ดำรง คงอยู่ นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของด้าน หลักการ ที่เราเรียกว่า ความภาคความเพียร มันอยู่ในหลักของ โพธิปักขิยธรรม ธรรมที่เป็นไปเพื่อความรู้เห็นตามความเป็นจริง หรือเรามักพูดกันว่าธรรมที่เป็นไปเพื่อการตรัสรู้ เราเอามาไข้ควรดู มันก็เป็นความรู้สึกที่ซาบซึ้ง และก็ยังมีส่วนให้ความรู้สึกว่า มันมีส่วนมีคุณเป็นประโยชน์ ก็เอามามีส่วน เกี่ยวข้องหรือมีส่วน ให้มันมีส่วนเกิด มีขึ้น ในอุปนิสัย ในการดำเนินการเป็นอยู่ เราจะเป็นสมณะ เป็นฝ่ายผู้เสียสละจากฆราวาสวิสัย มาอยู่ในรูปแบบของการ ดำรงด้วยธรรมด้วยวินัย มันก็ทำให้เกิดความรู้สึกเรียกว่าเป็นที่เคารพบูชา เพราะมีความรู้สึกของความเป็นผู้มีคุณธรรม ทำนองนี้ มันก็ทำให้เกิดความรู้สึกมั่นใจ และก็ยังเป็นที่ให้ความเคารพเชื่อถือ เพราะความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์นี่มันก็ ทำให้เกิดความรู้สึกว่าเนื้อเชื่อใจ ไม่หวาดระแวง ทำให้เกิดความรู้สึกในลักษณะเรียกว่า มีความสุขได้ ทำนองนี้ อันนี้ก็ต้องนึกต้องคิดอยู่เสมอ ถ้าเรามีส่วน สำนึกอยู่เสมออย่างนี้ การละ ระบบที่มันเป็นเครื่องผูกพัน ที่เรามักเรียกว่าบ่วงหรือกามคุณ มันก็ไม่ใช่เป็นของเหลือวิสัย เป็นสิ่งที่ทำได้ ไม่นั้น พระอุปัชฌาย์หรือบุพาจารย์ ท่านจึงมักจะมีส่วน สัมภาษณ์ ให้เราได้มีส่วนแสดงออก ท่านสัมภาษณ์ในที่ประชุมสงฆ์ ท่านบอกว่า มนุษย์โสสิ บุรุษโสสิตำนองนี้ ท่านเป็นมนุษย์จริงไหม ท่านเป็นบุรุษ ที่แท้จริงไหมทำนองนี้ เราก็บอกว่า พร้อม อามะพันเต ทำนองนี้ อันนี้ก็ต้องคือต้องนึกต้องคิดกันนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่า เป็นวันที่15วันที่16เป็นวันคล้าย วันละขันธ์ ของพระเดชพระคุณ ที่เราให้ความเคารพ ว่าพระโพธิญาณเถรในทินานาม เรามามีส่วนสำนึกระลึกบูชาพระคุณ และก็จะทำหน้าที่ ในรูปแบบผู้มีความซื่อสัตย์ซื่อตรง และจะขยาย อันเป็นส่วนหนึ่งของ คุณความดีต่อโลก ต่อสังคมโลก เราให้มีความรู้สึกอย่างนี้ เราจะได้เกิดความรู้สึกมี ความ มั่นใจอดกลั้นอดทน ทำหน้าที่ในรูปแบบซื่อสัตย์ซื่อตรง ถือว่า เป็น ผู้ทำหน้าที่เพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณบูชาพระคุณ ด้วย การมีส่วนจรรโลงรักษา อันนี้ก็ถือว่ามันเป็น มงคล เหมือนกับเรามีส่วน ได้อาศัย ผู้ทำหน้าที่ให้อุปการะ ครูบาอาจารย์ ตลอดถึง พ่อแม่ พ่อแม่ถือว่า เป็นส่วนหนึ่งของบุคคลหาได้ยาก เราก็ต้องให้ความเคารพเพราะมันเป็นคุณอันหนึ่ง ที่เราถือว่าเป็นคุณที่มีส่วนประกอบ ของสัตว์ประเสริฐที่เราเรียกว่ามนุษย์ เราก็ให้ความสำคัญกัน วันนี้ผมก็ได้นำเอาส่วนประกอบกับหลักคำสอน มามีส่วนให้เป็นข้อมูลได้เอาไปศึกษา ที่เรา เรียกกันในหลักการว่าเภสัชหรือเตลัง เตลัง หมายถึงน้ำมัน น้ำมัน มันมาหลายประเภทน้ำมันจากสัตว์ น้ำมันจากธัญพืช แต่ผมได้นำเอาน้ำมัน จากธัญพืชนั้นมามีส่วนให้เราได้มีส่วนศึกษาเรียนรู้ และก็เอามามีส่วนใช้กับการดูแลสุขภาพ สุขภาพร่างกายมันต้องมีส่วนประกอบกับ น้ำมัน เพราะร่างกายจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้อง กับ ระบบสารที่เราเรียกว่า เครื่องมีส่วนบำรุง สารประเภท คาร์โบไฮเดรต สารประเภท โปรตีน สารประเภทไขมัน สารประเภทวิตามิน และสารประเภทเกลือแร่ ร่างกายถ้าได้มีส่วนประกอบ กับสารเหล่านี้ ก็พอที่จะทำให้เกิดความรู้สึก ได้รับความสะดวก แต่หลังที่เอามามีส่วนให้ข้อมูล เราเอามาใช้ในการ ปรับ ปรับสภาพของด้าน อาการที่มันมีส่วนกับร่างกาย เช่นระบบเลือด ผมได้นำมาใช้ก่อน ครั้งแรกผมก็ ศึกษาไปศึกษาไป แล้วก็ทำขึ้นมาแล้วก็เอามามีส่วนเกี่ยวข้อง ก่อนเอามามีส่วนเกี่ยวข้องผมก็ เอาเลือด ที่มันเป็นส่วนประกอบของด้าน ร่างกายเอาไปตรวจ เรารู้จักระบบเลือดว่ามันอยู่ในลักษณะอย่างไร เราก็มาทาน ระบบเตลังนี่แหละ ทานวันละ2 เม็ด ที่ผมทำขึ้นเป็นเม็ดวันละ2 เม็ด ก่อนนอน การนอน ร่างกายมันได้สารที่มันมีส่วนช่วย มันก็จะนอนคลายได้สนิท เรียกว่ามันหลับลึกภาษาโลกเขาเรียกว่ามันหลับลึก ทำนองนี้ และก็หลับได้นาน การหลับนั้น ที่มันเป็นส่วนเกี่ยวกับด้าน จะว่ายีนหรือฮอร์โมนก็ได้ ในเมื่อเรามีส่วน หลับ ร่างกายคลาย เขาจะมีส่วนทำหน้าที่ อย่างน้อยเขาจะ ทำหน้าที่ในการซ่อมแซม ส่วนไหนที่มันสึกหรอส่วนไหนที่มันไม่ เหมาะไม่ดีมันก็จะซ่อมแซม ซ่อมแซม เวลาเรา หลับ ได้ประมาณที่เราเรียกว่า พอ อยู่ในรูปแบบที่มันเป็นหลักมันก็จะตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาเราจะเห็นว่ามันมีอาการสดชื่น มันมีอาการให้ทำให้เรานั้นเกิดความรู้สึกกระสับกระเสง ทำนองนี้ มันก็บ่งบอกอยู่แล้ว อันนี้ก็ต้อง เข้าใจว่ามันก็มีส่วนอย่างนี้ อันเราก็เอามามีส่วนมาใช้ดู แล้วก็เป็นประโยชน์ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันมีแต่มันมากมันก็มีโทษ เหมือนเรามักจะพูดกันอยู่เสมอว่าไขมันมีส่วนเกิน คำว่าไขมันมีส่วนเกินนั้นมันก็อาจจะ จากประเภทที่มันมีส่วน มีส่วนเกาะติด เช่นไขมันจากสัตว์พวกนี้ มันจะมีส่วนเกาะติดในรูปแบบทางเดินอาหาร ทางเดินอาหารเราก็พอนึกออกได้ว่ามีอะไรบ้าง ตั้งแต่ช่องปากของเรานี้แหละไปกระเพาะ บรรจุวัตถุดิบ แล้วก็ลำไส้ลำไส้น้อยลำไส้ใหญ่ ไปถึงทวารโน่น เพราะลำไส้ของคนเรามันไม่ใช่ว่ามัน ไม่มีประมาณมันมีประมาณ ลำไส้เพศชายนี้ ไม่ต่ำกว่า30 ฟุต แต่เพศหญิง มันประมาณ40 ฟุตทำนองนี้ ถ้าไขมันมันมีส่วนไปเกาะติด มันก็จะทำให้เกิดความรู้สึกเหมือนกับมีความไม่สะดวก เกิดความรู้สึกไม่สะดวก มันก็มีผลกระทบต่อระบบประสาท มีอารมณ์ ออกมาในรูปแบบเรียกว่า อาจจะไม่น่าปรารถนาก็ได้ ทำนองนี้ อารมณ์ มันก็มีอารมณ์บวกอารมณ์ลบ เราก็มักพูดว่าดีใจเสียใจชอบไม่ชอบทำนองนี้ สภาพอารมณ์นี้ มันเป็น ได้ทั้งคุณทั้งโทษ เพราะว่าถ้าอารมณ์ไม่ดี มันก็เป็นอันตราย ถ้าอารมณ์ไม่ดีถ้ามีลมมามีส่วนเสริม มันก็จะทำให้มีโทษมีอันตราย ไม่นั้นบุพาจารย์ท่านจึงให้ข้อคิดกับ การดำเนินการเป็นอยู่ร่วมกันในสังคม ท่านให้ข้อคิดในรูปแบบ คำแบบสังคมท้องถิ่นสังคมชาวบ้าน ท่านบอกว่าไฟล่ำใหม่เอาล่มเป็นเสียวพุ่นว่า ถ้าล่มบ่พร้อมไฟนั่นบอดมอดเองพุ่นว่า แม่น มันแม่นของเพิ่น อันนี้ก็คิดกันแน่ว่าสนอก ฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเรามีส่วนมาร่วมกัน กำหนดการผู้ทำหน้าที่กำกับ ท่านกระชับอยู่เสมอๆ ให้เกิดความรู้สึกเอาใจใส่สนใจ วันนี้ ภาคบ่ายผมก็อยากให้ ผู้มีส่วนเป็นผู้นำ อย่างน้อยก็ เป็นประธานสงฆ์ประธานสาขา เวลามาคนขับรถเป็นผู้ทำหน้าที่ขับรถมามีส่วนให้ความสะดวก ก็อยากให้ บุคลากรเหล่านี้ไป ดูว่าวิธีการดำเนินชีวิต ในการเป็นอยู่ไม่ให้เกิดความรู้สึกในลักษณะวิตกกังวล อยากให้ ได้ความรู้ ผมจะให้โยมเขา สาธิตในรูปแบบของการนำสาหร่ายมาใช้ กับการเป็นอยู่ของการดำเนินชีวิต วิธี การ ที่จะนำมาใช้ เขาทำกันอย่างไร ทำนองนี้ สาหร่าย ที่เลยพูดถึงนี้ก็บ้านเราก็เรียกว่าผำ เพราะมันเป็นอาหารโปรตีน อาหารโปรตีนจากสาหร่ายที่มันมีส่วนกับ พื้นที่ ถ้าเรารู้จัก มามีส่วนพัฒนาขึ้นมา <coughs> มาเลี้ยงมาบำรุง มันไม่ได้ใช้พื้นที่มาก และก็มันไม่ได้ใช้เวลามากด้วย มันเหมือนกับสิ่งมีชีวิตนี่แหละเหมือนกับพืชเรา ถ้าเราทำถูกวิธีการขยายตัวของมัน3 วันเรา นำมาใช้ได้ แต่ละครั้งแต่ละครั้งถ้าพื้นที่ประมาณสัก 40-50 ตารางเมตรนี่มันก็จะได้ประมาณสักถ้ามัน สมบูรณ์มันจะได้ประมาณสัก12 กิโล ใน12 กิโลเราทานไม่หมดหรอก ทำนองนี้ ก็อยากให้เขาได้ความรู้เหล่านี้ไปใช้ จะให้โยมเขาสาธิตวิธี นำเอามาใช้ แต่ผมทำไว้นั้นก็ผมก็เอามาใช้ตลอด <laughs> ผมก็ว่ามันเป็นประโยชน์ต่อเราอยู่ร่วมกัน เราอาศัยซึ่งกันและกันมีอะไรเราก็ให้ข้อมูลซึ่งกันและกันมันก็พึ่งพาอาศัยกันได้ เพราะคนเราถ้า มีส่วนอย่างนี้ มันก็ทำให้เกิดความรู้สึกมั่นใจและก็มีความสุข ทำนองนี้ คงประมาณบ่าย 4 โมงนี่แหละบ่าย 3 โมงนี่เราก็ยังฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่ บ่าย 4 โมงผมก็คิดว่าอยากให้เขา ทำให้คนรถที่มา กับครูบาอาจารย์ได้เรียนรู้กันไปบ้างเพื่อจะได้ เป็นส่วนหนึ่งของความรู้ และก็เอาไปใช้อันนี้ก็เพียงแต่มีความหวังว่าอยากให้มันมีส่วนเป็นคุณเป็นประโยชน์อันนี้ก็พอที่จะเข้าใจกันนะครับ